สุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อีสานบ้านป่านะครับเมื่อนี้ ยังบ่ทันได้เข้าโคกเข้าป่าหาเลาะ เก็บเห็ดหาของอยู่ของกินนะครับแต่ว่าเมื่อนี้พามาชมบรรยากาศ วิวสวยๆงามๆนะครับ ของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม คือบริเวณภูพานน้อยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อยนะครับผม วิวสวยงามๆนะครับ ให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งนะครับบรรยากาศวิวสวยๆงามๆนะครับของ แหล่งท่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม นะครับนี่คือ นะครับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับผม ดอกไม้ก็งามๆนะครับ งามคักนะครับผม รวมไปถึงนะครับบรรยากาศด้านล่างของ เมืองหนองบัวลำภูนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับเงียบสงบบรรยากาศธรรมชาติดีนะครับบรรยากาศดีธรรมชาติสวยงามนะครับผม สำหรับผู้ใดที่ยังไม่เคยผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็ มีโอกาสผ่านมาก็ถือโอกาส ขึ้นมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ขึ้นมาชมวิวสวยๆของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เป็นจังหวัดที่ บ่ใหญ่นะครับเมืองน้อยๆ แต่ว่าบรรยากาศดีอากาศดี นะครับ โดยเฉพาะเทิงภูพานน้อยนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ขึ้นมาสูดอากาศ ดีๆนะครับสูดอากาศเข้าปอดเต็มๆบรรยากาศดีวิวสวยนะครับผม นี่คือ ด้านล่างของเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ครับนี่คือวิวสวยๆงามๆนะครับของแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อยนะครับจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเกินหน้าเกินตาของพี่น้องเมืองหนองบัวลำภูนะครับผม ผู้ใดบ่เคยมาก็มาแวะ ชมแวะเยี่ยมได้นะครับ วิวสวยบรรยากาศดีธรรมชาติสวยงามครับผม ขอบคุณพี่น้องปองป่ายทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามา รับชมรายการจากอีสานบ้านป่านะครับ ช่องน้อยๆนะครับแต่ว่าใจใหญ่ๆนะครับผม ฝากเอาไว้แน่กันแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กับอีสานบ้านป่า นะครับ สำหรับผู้ที่มาคอมเมนต์ไว้นะครับอีสานบ้านป่าจะ กลับไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับซาเนี่ยก็อย่าว่ากันครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวนะก็ติดภารกิจหน้าที่การงานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบางป่ายทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่องน้อยๆของอีสานบ้านป่านะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำบายดี กันสุผู้สุคนนะครับบ่เจ็บบ่จน มีเงินมีคำใช้ ไปแล้ว สวัสดีครับ